สวัสดีครับสำหรับในวันนี้ก็มาเจอกันในช่วงเช้าของทุกวันกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัยบอลเด็ดกับโปรแกรมฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งแม้ว่าในลีกหลักๆนั้นยังไม่เปิดมาลีกแต่ในช่วงนี้ก็ยังคงมีศึกลาลิกาสเปนและเกมโคปาอิตาเลียมาให้ได้ตามกันแต่ก่อนที่จะไปฟังแนวทางกันนั้นเราไปสรุปผลของโปรแกรมฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนครับสำหรับแนวทางในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็จะมีสมหวังและผิดหวังกันไปคู่ที่สมหวังก็จะเป็นอาตาลันตาครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วยการเอาชนะซาโซโลไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่ง โดยฮีโร่ในเกมนี้ก็จะเป็นชาเลอเดอเกเตอร์ลาเลอตัวลูกชาวเบเยียมนะครับที่มาซัดสองประตูให้เจ้าถิ่นและกับเกมคู่นี้แนวทางของเราก็ทำให้เข้าเป้าไปนะครับและอีกหนึ่งคู่นะครับที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเลยสำหรับคิโรนาที่เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะทัพตาหมีไปแบบสุดมันจริงๆนะครับผมนั่งดูเกมคู่นี้คือสามารถออกได้ทั้งสองฝั่งจริงๆครับสู้กันได้สูสีมันมากๆและฮีโร่ในเกมคู่นี้นะครับก็จะเป็นกัปตันของทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างอีวานมาตินนะครับที่เป็นคนแหวกสามกองหลังของฝั่งทีมเยือนเข้าไปซัดประตูชัยให้ทีมได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับและด้วยผลงานที่ดีของคิโรนาแบบนี้นะครับแนวทางของเราก็เข้าเป้าไปครับและสี่คู่ที่น่าสนใจในวันนี้คู่แรกโอซาซูน่าจะเปิดรังพบกับอัลเมเรียเกมคู่ที่สองเซบีย่าจะพบกับแอธเลติก บิลเบาคู่ที่สามมาลายูเวนตุสจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่าและคู่ที่สี่คู่สุดท้ายลาส พัลมาสจะเปิดรังรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและก่อนที่จะไปฟังแนวทางกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ทางช่องของศุภชัยกันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันก่อนกับเกมคู่แรกครับซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นศึกลาลิกาสเปนโดยโอซาซูน่าจะเปิดรังพบกับอัลเมเรียกับราคาไม่กั้นก่อนเกมในคู่นี้ครับก็อยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกและถ้าเรามาจับกระแสในต่างประเทศในตอนนี้ก็จะดูเหมือนว่ากระแสที่ได้มานั้นจะออกไปทางฝั่งทีมเยือนมากกว่าแต่ถ้าเอาเข้าจริงกระแสที่ได้มานั้นก็สวนทางกับสถิติของทั้งสองทีมอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะถึงแม้ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นโอซาซูน่าห้าเกมที่ผ่านมาของพวกเขาอาจจะเอาชนะราโยบายกาโนไปเพียงแค่นัดเดียวก็จริงครับแต่ถ้าดูผลงานในรังแล้วก็มีสิทธิ์ที่เกมนี้พวกเขาจะเอาชนะทีมบ๊วยของตารางอย่างอัลเมเรียไปได้เพราะจากห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้สองเสมอสองและแพ้กับคิโรนารองจากฝูงไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแถมพวกเขาเองยังสามารถเสมอกับเรอัลโซซิดาดทีมหัวตารางมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและยิ่งกว่านั้นกับผลงานในการเจอกันห้าเกมที่ผ่านมาโอซาซูน่าผลงานของพวกเขาก็ยังคงข่มทางฝั่งทีมเยือนอัลเมเรียอยู่หลายช่วงตัวเลยครับเพราะผลงานภาพรวมนั้นก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมและเสมอกับอัลเมเรียในเกมนัดเยือนไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยฟอร์มตอนนี้ของทางฝั่งทีมเยือนเองก็สมราคาบ๊วยของตารางจริงๆครับเพราะจากห้าเกมหลังพวกเขาก็ยังคงคลำหาชัยชนะยังไม่เจอเช่นกันและที่สำคัญในตอนนี้กับเกมเยือนนอกรังของอัลเมเรียก็คือพวกเขาก็แพ้กับทีมคู่แข่งมาแล้วถึงห้าเกมติดต่อกันโดยที่ในเกมนัดล่าสุดอัลเมเรียก็บุกไปแพ้กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาด้วยสกอร์สามประตูต่อสองเรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันบ้างครับซึ่งในเกมนัดนี้ทางด้านเจ้าถิ่นโอซาซูน่าพวกเขาก็จะยังคงไม่สามารถใช้งานรูเบนกาเซียและโจฮันโยมิกาแบ็กซ้ายชาวโคลัมเบียที่ยังคงมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในตอนนี้ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่างจาโคบาอาราซาเต้ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมของพวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะวางสามประสานมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมอย่างรูเบน ปีนา เอเซเกล อาบิยา และไอมาโอลอส คอยเป็นสามประสานตัวขับเคลื่อนเกม สนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอันเต้บูดิเมีย ส่วนของทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนอัลเมเรียในเกมนัดนี้ โดยทางด้านกุซืออย่างกาอิสกาการิตาโนก็จะยังคงไม่สามารถใช้งานกองกลางตัวรับทีมชาติกาหน้าที่ตอนนี้กลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาเนชั่นครับส่วนในรายของมาโกมิโลวานโนวิช หลุยส์ ซัวเรส อิบราฮิมา โคเน่ และกอนซาโล เมเลโล โดยแข้งทั้งหมด สี่ รายนี้ก็จะยังคงไม่สามารถลงสนามในเกมนัดนี้ได้ครับ เนื่องจากยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ พวกเขาก็น่าจะมาในระบบเก่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน โดย สาม มิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลาง จะวางเป็นทางด้าน อาเรฮาโด โปโซ อาร์ดี้ เอมบาบา และเซอร์กิโอ อาริบัส คอยเป็นสามประสานขับเคลื่อนเกม สนับสนุนศูนย์หน้าอย่างเลโอ ปาปิสเตากับราคาในคู่นี้ที่เปิดมาให้ที่ราคาครึ่งครบลูกครับ แต่ก็ยังถือว่าราคานั้นก็ยังน่าพอไปได้อยู่นะครับสำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่น เพราะถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังๆของโอซาซูน่าเองจะยังคงไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ก็ตาม แต่ด้วยกับฟอร์มของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ ผมก็ยังมั่นใจว่า หนึ่ง ประตูในรังของโอซาซูน่านั้นยังน้อยต้องมีแน่นอนครับแต่พวกเขาเองจะยิงให้ได้เร็วหรือไม่นั้นก็ต้องมาตามดูกันครับว่าลูกแรกจะได้ประตูขึ้นนำเร็วได้หรือเปล่า แต่ถ้าเผลอๆนัดนี้เจ้าถิ่นออกนำได้ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรก ลูกที่ สอง หรือลูกที่ สาม นั้นก็น่าจะตามมาได้ครับ และสำหรับในเกมคู่นี้ถ้าไม่พลาดเป้า ผมก็ให้เจ้าถิ่นโอซาซูน่าเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์และกับการชี้ชัดโอซาซูน่าพาชัยครับ ก็มาถึงเกมคู่ที่ สอง ของเรากันครับ ซึ่งคู่นี้เซบีย่าจะเปิดรังพบกับแอธเลติก บิลเบา กับราคาไมกันก่อนเกมนั้นก็เปิดมาที่ราคาปอปาตากลม แต่กับกระแสในทางฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ก็เหมือนว่าทิศทางนั้นก็จะดูสวนทางกับผลงานของทั้งสองทีมในตอนนี้อีกแล้วนะครับ เพราะจากกระแสที่ได้มานั้นก็ไปทางฝั่งเจ้าถิ่นเซบีย่าครับที่มีการปรับตัวของผลตอบแทนที่มากกว่าอยู่ในตอนนี้ ซึ่งจากกระแสที่ได้มานั้นก็อาจจะเป็นเพียงเพราะกับผลงานในการเจอกันในช่วงหลังครับที่ทางฝั่งทีมเยือนแอธเลติก บิลเบาเองเอาชนะเซบีย่าไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นซึ่งเกมนัดนั้นก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ส่วนผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดเซบีย่าก็บุกไปเอาชนะแอธเลติก บิลเบาไปได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปครับว่าผลงานของทั้งสองทีมในตอนนี้ก็สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง พอทางฝั่งแอธเลติก บิลเบาเองใน ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ เกม โดยเอาชนะราโยมา สี่ ประตูต่อศูนย์ บุกไปเก็บซีดีคายอนมา สาม ประตูต่อศูนย์ เปิดรังเอาชนะทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดมาอีก สอง ประตูต่อศูนย์ และในเกมนัดล่าสุดก็เปิดรังเอาชนะลาส พัลมาสมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยผลงานของพวกเขาที่โดดเด่นในตอนนี้เลยก็น่าจะเป็นการที่พวกเขานั้นไม่เสียประตูเลยถึง สี่ เกมจาก ห้า เกมหลังสุดครับ โดยที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นเองผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาก็บุกเอาชนะกรานาดาไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งผลงานที่เหลือของพวกเขานั้นก็แพ้ไปทั้งหมด โดยที่ในเกมนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กับทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เรามาต่อกับความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางด้านเจ้าถิ่นเซบีย่า ก็จะขาดตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง เก้า รายได้แก่ ออยานิลัน ตองกีเนียงซู มาเรโน ดิอาส มาโกส อาคุนยา ฮวน จอแดน เจซุส นาวาส อีริก ลาเมลา โดดี้ ลูกาบาคิโอ และอัลฟอนโซ ปาสตอร์ แถมในนัดนี้พวกเขาก็ยังคงจะขาดยูเซฟ เอเนซิลี ตัวรุกชาวโมร็อกโก ที่ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพอีกหนึ่งคนครับ จึงทำให้การจัดตัวผู้เล่นในนัดนี้ จึงมีจำนวนค่อนข้างจำกัด โดยในเกมนัดนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบแผน สาม ห้า สอง โดยจะส่งผู้เล่นตัวหลักที่ยังคงเหลืออยู่ ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็นเซอร์จิโอ รามอส อีวาน ลาคิติช ซูโซ และลูคัส โอคัมโปส ส่วนในทางฝากฝั่งทีมเยือนแอตเลติก บิลเบาเอง ในเกมนัดนี้ก็มีรายงานตัวผู้เล่นเข้าครับ ในเกมนัดนี้ก็ยังคงมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาด้วยกันถึง สี่ รายได้แก่ เยราย อาบาเลส ออสการ์ เดอมาโกส อินดิโก หลุย เดอกาลาเลตา และดานี่ กาเซีย ส่วนในการจัดทัพมาในเกมนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่าง เออร์เนสโต บาเวเด ก็จะจัดแผนให้ลูกทีมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งนัดนี้จะวางสามประสานแนวรุกตัวปั้นเกมอย่าง โออิฮาน ซานเซส อเล็กซ์ บาเลนเก้ และนิโก วิลเลียม ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกัน และจะมีศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างกอกา กูลูเซตากองหน้าตัวเป้าชาวสเปน ที่ในฤดูกาลนี้กดไปแล้วถึง แปด ประตูลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ กับราคาในเกมคู่นี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคาปอปาตากลมเช่นเคยครับ โดยที่ในการจ่ายอัตราค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่น ที่ได้อัตราค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดหนึ่ง แต่ถึงอย่างไรก็ดีครับ ถ้าเอาสถิติเก่ามากาง ทางฝั่งทีมเยือนนั้นก็อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาผลงานในตอนนี้รับรองได้ว่าผลงานของแอตเลติก บิลเบาในตอนนี้นั้นก็ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ แถมราคาที่ให้มาก็ยังมีราคาให้จิ้มไปในราคาเสมอกันอีกด้วย และถึงยังไงถ้าพวกเขาทำอะไรเจ้าถิ่นไม่ได้ในนัดนี้ เต็มที่ก็อาจจะยกเจ้ากันไปได้ แต่สำหรับความมั่นใจของผมแล้ว ผมก็ยังคงเชื่อว่าแอตเลติก บิลเบาจะบุกมาเอาชนะในนัดนี้ได้ด้วยสกอร์ที่คาด หนึ่งประตูต่อศูนย์ หรือไม่นั้นพวกเขาก็ไม่น่าจะบุกมาแพ้ หรืออาจจะเพียงแค่จบไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ กับการชี้ชัดทีมเยือนบิลเบาเอาอยู่ครับ มาอยู่กันกับคู่ที่ สาม ของเราครับ กับโคปาอิตาเลีย ซึ่งทัพมาลายยูเวนตุสจะเปิดรังพบกับซาแลร์นิตาน่ากับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่ง ซึ่งกับราคานี้เองเชื่อหรือไม่ครับ ว่านี่จะแทบเป็นราคาอาถรรพ์ของทางฝั่งยูเวนตุสเลย เพราะในสถิติแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังยูเวนตุสกับราคาที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งในรังนี้แล้ว เจ้าถิ่นยูเวนตุสก็สามารถเก็บกินราคาไปได้เพียงแค่ หนึ่ง นัดจาก ห้า นัดหลังเท่านั้นครับ แถมกับเรทในราคานี้เองถ้าเป็นทางฝั่งทีมเยือนที่พวกเขาเป็นรองนอกรังแล้วซาแลร์นิตาน่ากลับเป็นทีมที่ทำกำไรจากราคานี้ไปได้ถึง สาม จาก ห้า เกมหลังสุดครับ และถ้าเรามาดูสถิติผลงานของทางฝั่งยูเวนตุสในตอนนี้ก็บอกเลยครับว่ามีหวั่นใจแน่นอน เพราะถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีผลงานที่ดีด้วยการเก็บชัยชนะไปได้ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดมาก็ตาม แต่ทว่าในการที่เก็บชัยชนะมาได้นั้นเชื่อหรือไม่ครับว่าพวกเขายิงประตูใส่คู่แข่งไปได้แบบบุดหวิดเฉือนๆมาแบบทั้งนั้น ซึ่งอย่างใน สอง นัดหลังก็บุกเฉือนโฟซิโนเน่มา สองต่อหนึ่ง และในนัดล่าสุดก็เปิดรังเฉือนทัพหมาป่าโรม่ามาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แถมในตอนนี้ผลงานของทางฝั่งซาแลร์นิตาน่า ผลงานของพวกเขาก็ได้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้ว กับการเก็บชัยชนะมาได้ในรอบ ห้า เกม ด้วยการบุกไปเอาชนะเวโรนามาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์จึงทำให้ผลงานภาพรวมในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม เกมครับ ส่วนผลงานชิ้นโบแดงในช่วง ห้า นัดหลังอีกหนึ่งนัดนั้น ก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาสามารถเปิดรังแบ่งแต้มกับทัพปีศาจแดงดำมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ครับ แต่ทว่าผลงานในการเจอกันของคู่นี้ที่เคยเจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งชัยชนะส่วนใหญ่ก็จะตกไปอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นทั้งหมดครับด้วยการเก็บชัยชนะไป สาม และเสมอไป หนึ่ง โดยในเกมนัดล่าสุดที่เจอกันยูเวนตุสก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะซาแลร์นิตาน่าไปได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์กับราคาในตอนนี้ก็ได้มีการขยับปรับขึ้นไปที่ราคา หนึ่ง ลูกครึ่งแล้วครับโดยที่ในอัตราการจ่ายค่าน้ำผลตอบแทนก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นยูเวนตุสที่เป็นฝ่ายได้ค่าน้ำผลตอบแทนที่น้อยกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดแปด แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าเพียงแค่ราคา หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งก็ยังเสี่ยงอยู่พอสมควร แต่ราคาในตอนนี้กลับขยับไหลขึ้นไปอีก จึงทำให้มุมมองส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับกลับมองว่านัดนี้ยูเวนตุสอาจจะยิงชนะผ่านเรทราคาไปได้ โดยความที่พวกเขาเองยังยิงไม่ชนะขาดคู่แข่งมาแล้วถึง เก้า นัด แต่ราคาก็ยังกล้าที่จะไหลขึ้นไปอีกสำหรับคู่นี้ และถ้าใครไม่มั่นใจนั้นก็ผ่านได้นะครับ แต่สำหรับตัวของผมเองผมยังคงมองว่ายูเวนตุสจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์กับการชี้ชัดยูเวนตุสฉุดชัย มาถึงเกมคู่ที่ สี่ ครับ ซึ่งคู่นี้ลาส พัลมาสจะเปิดรังพบกับทัพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากับราคาไม้กั้นก็อยู่ที่ราคา หนึ่ง ตุงถ้วนๆครับ ซึ่งจากในราคานี้เองนักลงทุนในฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มนั้นก็ต้องลองพิจารณาก่อนเกมดูให้ดีครับ เพราะจากแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกับเรทราคานี้ที่บาร์เซโลนาต้องออกไปเยือน พวกเขาก็เก็บกินราคาไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น แต่ถ้าว่ากับเรทราคานี้ถ้าเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสกับผลการกินราคาในรังแล้ว เจ้าถิ่นก็ยังไม่สามารถเก็บกินราคาที่เป็นรองหนึ่งลูกได้เลยครับกับการลงสนาม ห้า เกมในเรทราคาที่เป็นรองหนึ่งลูก และก็อย่างที่ได้บอกไปครับว่านักลงทุนอาจจะต้องมีหนาวๆร้อนๆแน่นอน เพราะว่าในตอนนี้เองผลงานของทางฝั่งบาร์เซโลนาใน ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเกมที่พวกเขาเปิดรังเอาชนะอัลเมเรียไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง จึงทำให้ภาพรวมในตอนนี้ก็เก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และก็แพ้ไปอีก สาม เกมครับ โดยในเกมนัดล่าสุดนั้นก็เป็นเกมอุ่นเครื่องที่พวกเขาแพ้กับคลับอเมริกาไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ส่วนในผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาส ห้า เกมหลังที่ผ่านมา ถือว่าผลงานใช้ได้เลยทีเดียวครับ ถ้าเทียบกับทางฝั่งบาร์เซโลนาแล้ว เพราะว่าจาก ห้า เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ สอง และก็แพ้ในเกมนัดเยือนนัดล่าสุดที่บุกไปแพ้กับแอธเลติก บิลเบาไปแบบน่าเสียดาย เพราะโดนยิงในช่วงทดเวลาเจ็บของครึ่งหลังไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แต่ถ้าเราจะมาเจาะเฉพาะเกมในรังในตอนนี้แล้วลาส พัลมาสก็มีเกมที่แพ้กับราโยไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนเกมที่เหลือนั้นก็เก็บชัยชนะไปได้ สี่ และก็มีเกมที่เสมอไปอีก สอง เกม เราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันบ้างครับ ซึ่งในเกมนัดนี้เจ้าถิ่นลาส พัลมาสก็จะขาด สอง ตัวผู้เล่นอย่างฟาบิโอกอนซาเลสและอัลเบโตโมไลโล สองตัวผู้เล่นแดนกลางที่ยังคงมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในเวลานี้ ส่วนในการจัดทัพนั้นทางด้านกุนซืออย่างกาเซียปิเมนตาก็จะจัดทัพให้ลูกทีมของพวกเขามาในระบบ สี่ สาม สาม โดยในนัดนี้จะปรับมาใช้อเล็กซ์ ซัวเรสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแบ็คขวา พร้อมกับจะวางทางด้านมาวินปาร์คและปีกซ้ายชาวสเปนอย่างเปจิโน ลงสนามเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในด้านข้าง โดยที่จะมีศูนย์หน้าตัวกลางอย่างมูเนียเอลฮัดดาดีออกสตาร์ทเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ ส่วนในทางฝากฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มนั้น ในนัดนี้ก็จะยังคงไม่มีรายชื่อของเปดี้ มาโกส อลอนโซ มาร์ค อันเดแตเซเกน อินิโก มาติเนส และกาบี้ ที่ทั้งหมดนี้ยังคงมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในตอนนี้ครับ ส่วนในเกมนัดนี้นั้นทางด้านกุนซืออย่างชาบี้เฮอร์นันเดส ก็จะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบแผน สี่ สาม สาม โดยแผงใน สาม แดนกลาง จะส่งเซอร์ชิโอ โรเบโต ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริง คอยยืนเล่นคู่กับแฟรงกี้ เดยอง และอินคายกุโดกัน โดยที่ริมเส้นซ้ายขวาในวันนี้จะเป็นเฟอร์รานตอเรส ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริง โดยที่จะเล่นคู่กับลาฟินยาและโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ กับไม้กั้นของคู่นี้ก็ยังคงอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกเท่าเดิมนะครับ และถ้าเราจะสังเกตจากราคาที่ทั้งสองทีมนี้เจอกัน ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วครับที่เปิดมา เพราะถ้าอย่างต่ำๆที่เวลาทั้งคู่นี้เจอกัน อย่างน้อยๆ ไม้กั้นจะต้องมีหนึ่งลูกครึ่งควบสองขึ้นไปอย่างต่ำครับ ซึ่งก็น่าจะมาจากผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเองละครับ ที่ในตอนนี้พวกเขาก็เป็นทีมที่ไม่น่าลงทุนด้วยอย่างยิ่ง แถมกับเกมนัดเยือนยังสเปซสปะ และถ้าเอาง่ายๆในนัดนี้ ถ้าทีมเยือนจะรักษาฟอร์มเอาไว้ได้ เต็มที่พวกเขาก็ไม่น่าจะชนะเกินหนึ่งประตูขึ้นไปได้แน่ เพราะอย่างที่บอกไปว่าลาส พัลมาสเองนั้นเกมในรังของพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้น ดังนั้นกับแนวทางที่ให้วางเจ้าถิ่นลาส พัลมาสไปที่ราคาเป็นรองที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง น่าจะทำกำไรให้ได้ในนัดนี้ครับ กับการชี้ชัดอยู่ลาส พัลมาสจัดว่าเด็ด ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดที่ผมและทีมงานศุภชัยได้ฝากไว้เป็นแนวทางกันก่อนครับ คู่แรกโอซาซูน่าจะเปิดรังพบกับอัลเมเรีย กับแนวทางในคู่นี้ผมแค่อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นโอซาซูน่าต่อทางฝั่งทีมเยือนอัลเมเรียไปในราคาครึ่งควบลูก คู่ที่สองเซบีย่าจะพบกับแอธเลติก บิลเบา ซึ่งกับแนวทางของเกมคู่นี้ผมแค่อยู่ทางฝั่งทีมเยือนแอธเลติก บิลเบาอยู่ไปในราคาเสมอกับเซบีย่าครับ คู่ที่สามทัพมาลายูเวนตุสจะเปิดรังพบกับซาแลร์นิตาน่ากับแนวทางในเกมในคู่นี้ผมก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นยูเวนตุสต่อทางฝั่งทีมเยือนไปในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง และคู่สุดท้ายลาส พัลมาสจะเปิดรังรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและกับแนวทางในคู่นี้ผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสลองทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาไปในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัยบอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ